สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 2 มีนาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะโทรหาแม่สระบุรีนะครับ งวดที่แล้วไม่เข้านะครับผมก็ถือว่าบ่เป็นหยังครับผมเนาะเลขของแม่สระบุรีนะครับ เข้ามากกว่าผิดนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ โทรหาแม่สระบุรีนะครับ จะรับสายไหม สวัสดี
ฮัลโหล
สวัสดีครับผมแม่ครับ
จ้ะสวัสดีจ้ะ
ครับผมแม่ครับทำอะไรอยู่ครับผมแม่ครับ ตอนนี้
อ๋อนั่งรอลูกพหัสอยู่
<laughs>
แม่ขาอ่อนเลยลูก
ครับผมแม่ครับ
ตายอย่างเขียดเลยโดนหวยกิน
ไม่เป็นไรแม่ครับผม มีเขาล่าง มีเขาบ้างมีเราบ้างแม่เนาะถูกบ้างผิดบ้างธรรมดาครับผมแม่ครับ
จ้า
แม่ถามหน่อยที่สระบุรีหนาวไหมครับ หรือว่าร้อน หรือว่าฝนตกครับ
ร้อนมากเลยลูก ร้อนมากเลย
อ๋อ อ๋อครับผม เหมือนกันแม่ครับผมบ้านผมก็ร้อนเหมือนกันครับผม
จ้า
ครับผมแม่
เอาเลยไหมลูก
เอาเลยครับผมแม่ครับ
แล้วมันจะเข้าอีกไหมเนี่ยลูก
ไม่เป็นไรครับผมแม่ครับ เป็นแค่แนวทางครับผม
จ้า ไม่อยากทำเลย มันขาอ่อนไปหมดเลย
ไม่เป็นไรงวดที่แล้วก็50หวานเจี๊ยบอยู่งวดที่แล้วนี่
มันก็วิ่ง
<laughs>
อ้าว วิ่งบนก็เข้าอยู่นะลูก4 กับ 7
ใช่ครับ วิ่งบน4กับ7แม่ครับผมมาที่4อยู่นะครับ
จ้า ดีนะไม่หลุดทั้งบนทั้งล่าง
<laughs> แล้วแม่ครับผม เลขแปลกมากไหมเนาะออก51แล้วก็มา50แล้วก็มา54แม่เนาะ
จ้าแต่
ล่าง
มันกินคนลูก
ครับผม5มา3งวดติดเลยล่างครับผมแม่ครับ
จ้า เอาใหม่ เอาใหม่
ครับผมแม่ครับ
สู้สู้
<laughs>
อ้าว วิ่งบน
ครับผมแม่ครับบนครับ
7กับ9ลูก
บน7กับ9แม่ครับ
จับคู่นะคะ
ครับผมแม่ครับ
72
72
92
92ครับ
เดี๋ยวเอาไว้ฟันธงอีกทีแม่จะเลือก9หรือเลือก7นะคะ
ครับผมแม่ครับ
เลขไม่น่าลงทุน แม่อุตส่าห์จะไม่บอกแล้วนะ มาบอกวันฟันธงอีกนะ เลขไม่น่าลงทุน9มาอีกแล้วนะลูก
ครับผมใช่ครับผมแม่ครับ
หงายหลังกันหมดเลยมั้ง
เพราะว่าเลขสัญจรแม่ครับผมถ้าสัญจรนะส่วนมากจะมาเก้าแม่ครับมาจริงนะแม่เนาะออก94จริงๆด้วย
จ้าจ้า ไม่ต้องเอาแล้วนะลูกเนาะ เสียโอกาสเนาะลูกเนาะ เลขไม่น่าลงทุน
แล้วแต่แม่เลยครับผมไม่เอาก็ได้ครับผมแล้วแต่แม่เลยครับ
จ้ะ เพราะว่าถึงลูก FC ให้แม่ทำแม่ก็ไม่ทำแล้วลูก
<laughs>
อ้าวข้างล่างก็ดีกว่าเนาะ
แล้วแม่มีสามตัวไหมครับผมมีชุดสามตัวไหม
สามตัวเหรอ
ครับผม
เอาอย่างงี้ก็ได้792
792ครับผม
เอาหางเดียวไปเลย
อ๋อ792หางเดียว
จ้ะ ถ้าแม่ชอบ9อยู่นะลูก
อืม
แม่ว่า92เนี่ยสวยให้เป็นคู่โต๊ดนะ9กับ2เนี่ย
ครับผมแม่ครับ
จ้าแม่ว่า9ยังอยู่นะ
ครับ
จ้า อ้าวข้างล่างค่ะ
ครับผมข้างล่างแม่ครับ
วิ่ง5กับ6ลูก
ล่างห้ากับหกครับผมแม่ครับ
จ้า
โอ้โห
ฟัน6ไปเลย
<laughs> เพราะว่าห้างห้ามาสามงวดติดแล้วแม่เนาะ
จ้าเดี๋ยวมันง่ายเลยลูกฟัน6ไปเลย
ครับผม
ถ้ามันมา หยิกมันเลยนะลูกนะถ้ามันมาอีกอะนะ <laughs> ถ้า5มาอีกหยิก5เลยนะ
<laughs> ครับผมแม่ครับ
ไม่หยิกก็บิดเลยลูกบิดได้เขียวไปเลยนะลูกนะอยากมาดีนะ
<laughs>
เหลือ6เลยเหลือทีนี้ต้องเหลือ6ลูก
ครับผมแม่ครับ
อ้าวเลข หลักหน่วยก็เข้าอยู่นะลูก 2 4 6 7
ใช่ครับ หลักหน่วยมาที่สี่อยู่ครับผมแม่ครับหลักหน่วย
จ้าแต่แม่ไม่มองมันเลย
<laughs>
<laughs> ไปมอง7นู่นน่ะ
ครับ
งวดนี้ก็ได้4 2 4 6 7นะลูก
งวดนี้ก็2 4 6 7ครับผมแม่ครับ
แม่จับ3หางไปก่อนนะ
ครับผมได้ครับผมแม่ครับ
6 1
เอ้าทำไมมีหนึ่งแม่
เนี่ยแม่จะเลี้ยงคิว
<laughs>
6 1
ครับผม
6 2
62ครับ
6 3
63
จ้าเนี่ยให้3หาง
61 62 63ทำไมมีหลักหน่วยมีสองมีสี่มีหกมีเจ็ดแม่
แม่ก็เอา2นี่ไง นั่นแหละ
ก็
แม่คำนวณแล้ว
แล้วหนึ่งกับสามมาจากไหนแม่
เอาลูดก่อนเอาลูดก่อน เอาเนี่ยหางเดียวไปเลยเอาวันนี้ไปเลย62
อ๋อ 62ครับผมแม่ครับ
อันนั้นสายลูด
อ๋อครับผมแม่ครับ
สายลูดนะ
สายรูด
จ้าแม่ว่ามัน62นี่แหละ
ครับผมแม่ครับ62ก็สวยแม่ครับวันเนี้ย
จ้าแม่ว่า62อ่ะ
ครับผม
เอาไปซื้อรัฐบาลกันไว้เลยนะลูก
<laughs> ครับผมแม่ครับ
ใครชอบ 61ก็เลือก61ใครชอบ62ก็63นี่ก็แต่แม่ชอบ62นะลูกนะ
ครับ อืมครับ62
จ้ะ
ครับผมแม่ 62 61 63
เดี๋ยว เอาวงไว้ก่อนเลย วงไว้เลย วงไว้ที่6เลยนะ
ครับผมแม่ครับ
ยังไม่เน้นนะยังไม่เน้นเดี๋ยวให้เน้นอีกแต่บอกวันนี้62ไว้ก่อนแต่ยังไม่ให้วงให้วง6เฉยๆ
ครับ <laughs>
<laughs> จ้า
ครับผมแม่1771หวานเจี๊ยบ
จ้าหวานเจี๊ยบมัน
<laughs>
เลยหวานหวานแบบไหนดีล่ะลูก
เหมือน50นั่นแหละเดี๋ยวก็ถูกงวดนี้แหละแม่สวยสวยงวดนี้สวยอยู่
สวยเหรอคะ
ใช่ครับแม่
แม่ว่า ข้างบนเนี่ยสวยมากนะลูก92เนี่ย
ใช่ไหม
จ้าหรือ 29ก็ได้ลูกกลับด้วยนะลูกนะ
ข้างบน อืมครับผม
แม่ว่า22สวย
สองบนใช่ไหมแม่
แม่เอามา 2แม่มีสูตรอีกตัวหนึ่งคือ2
อ๋อครับผม
เอาไปเลย92 29
9229ใช่ไหมแม่
จ้ะ
อ๋อครับผม
ตัวรองก็72
ไม่เป็นไรแม่งวดนี้ไม่สัญจรงวดนี้นะ
จ้า แม่ว่าข้างล่างเล่นง่ายนะลูก
<laughs> ข้างล่าง
คือ6อ่ะ5มันคงไม่มาแล้วคือ6
หกใช่ไหมแม่ห้ากับหกเด่นที่หก
จ้าแต่แม่ก็
อ่า
ให้ลูกๆ FC พิจารณานะว่า6อะไรดีแต่แม่ว่า62นี่แหละ
ครับผม <laughs>
<laughs> จ้าใครชอบอะไรก็จัดไปลูกเล่น6ไว้ก่อนนะลูกนะ
ครับผม ครับผมแม่ครับผมได้ครับ
หมดแรงกันแล้วมั้งลูก FC อะลูก
ไม่รู้เหมือนกันครับผมแม่ครับแต่ผมก็ไม่ถูกนะเมื่อวานเนี่ยเลขออก
<laughs>
<laughs>
แม่ยังไม่หายเหนื่อยเลยลูก <laughs> ขายังอ่อนแรงอยู่เลย
ผม หนักหนัก24เลขออก54ล่างไม่ถูกเลย
จ้า
ครับผมแม่
ขอให้ลูกโชคดีกันทุกคนนะคะลูกนะ
ครับแม่ครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมโทรคุยกับแม่สระบุรีนะครับ งวดนี้แม่ให้มาครับผมเนาะ งวดที่แล้วให้มานะครับผมบนเด่นที่4กับ7มา4นะครับผมเนาะ งวดนี้ครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจอนะครับของแม่สระบุรีนะครับบนครับเด่นที่7กับ9ครับจับคู่ให้2คู่นะครับนั่นก็คือครับ72 79ครับแล้วก็ชุด3ตัวเม็ดเดียวครับ792นะครับ ล่างครับหลัก10ล่างหรือว่าเด่นล่างครับผมเนาะเด่นที่6รอง5ครับเด่นที่6รอง5ครับผม แม่จับคู่ให้นะครับ 61 62 63 นะครับ 3 คู่นะครับ เน้นที่ 6 นะครับ แม่ว่าครับผมเนาะ 5 ไม่น่ามางวดนี้ แต่ว่าของ FC โคราชนะครับ ได้ 5 นะครับผมเนาะ วิ่งล่างตัวเดียวที่ผมลงคลิปไปนะครับ แต่บ่แน่ครับผมเนาะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวครับ มีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดนะครับ เพราะว่าเลขออกปีนี้หาล่างมาตั้งแต่ต้นปีนะครับผมเนาะ งวดวันที่ 2 มกราครับผมเนาะ ออก 51 ล่างใช่ไหม แล้วก็ 17 มกราไม่มาออก 23 ล่าง แล้วก็ 1 กุมภาก็ออก 51 ล่าง แล้วก็ 16 กุมภาก็ออก 50 ล่าง แล้วก็ 1 มีนาครับผม เมื่อวานครับ ก็ออก 54 ล่างครับผมเนาะ ปีนี้หางวดแล้ว หามาล่างครับผมเนาะ หลักสิบสี่งวดแล้วครับผม กับประมาณนี้ครับผมเนาะ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอของแม่สระบุรีให้ FC ทางช่องครับ แต่สุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเนาะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบครับผม อย่าลืมครับ ฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับผมเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม